ในอดีต การสัญจรส่วนใหญ่ยังใช้แม่น้ำลำคลองเป็นหลัก ถนนยังเป็นแบบเก่า ใช้สัญจรได้เฉพาะฤดูแล้ง และแปลงสภาพเป็นโคลนในฤดูฝน ล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 จึงโปรดให้ตัดถนนกว้างใหญ่เป็นเส้นตรง ปูด้วยอิฐและหินตามแบบตะวันตก เพื่อสะดวกต่อการสัญจรในทุกฤดูกาลถนนเจริญกรุง หรือที่ชาวตะวันตกเรียกนิวโรด คือถนนแบบตะวันตกสายแรกที่ตัดขึ้นในปี 2505 ตอนแรกเริ่มตั้งแต่บริเวณด้านหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ไปถึงสะพานดำรงสถิต ตอนที่ 2 เริ่มตั้งแต่คลองรอบกรุง จนถึงฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลดาวคะนอง ในปีถัดมาจึงสร้างถนนบำรุงเมืองและถนนเฟื่องนคร ถือเป็นการเปิดปฐมบทแห่งการสัญจรทางบกบนแผ่นดินสยาม และนี่คือกว่าจะเป็นไทย